สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม ก็มาอยู่ หน้างานยกร่องครับ ก็เนี่ยที่เมื่อกี้ ถามน้องไปก็ประมาณสามไร่กว่านะครับ สามไร่น่าจะอยู่ที่สองงาน อืมก็เป็น อ่าร่องเก่านะครับ แกเคยยกมาแล้ว ครั้งหนึ่งปลูกต้นยาง ก็พอนานไปมันก็น้ำมันขังอะไรก็วัชพืชก็เยอะก็เลย รื้อใหม่นะครับยก อีกทีนึงครับอันนี้ก็เป็นร่องใหม่นะครับร่องเก่าก็คือ แกยกกับรถไถนะครับ ก็ไม่ลึกเท่าไหร่ที่ รถไถนะครับจะลึกได้สักประมาณไหนนะครับสู้แมคโครไม่ได้นะครับมันจะลึกกว่า นี่ก็เห็นเมื่อกี้น่าจะลึกสามเมตรนะครับ เราจะได้ประมาณ กี่ช่องสี่ ห้าหกช่องครับอ่ะอยู่ประมาณนั้นครับเดี๋ยวค่อยนับ นับอีกทีครับก็ จะไป ใกล้กับแมคโครนิดนึงอ่ะดู น้องยก อันนี้ก็งานแถวนี้ก็มีอีกครับอ่ะอีกสี่แปลงครับอ่ะที่ต้องยกนะครับอ่า ฝีมือก็ ไม่ถึงกับขี้เหร่นะครับอ่าเขามาดูเองเลยนะครับ ว่าโอเคอยู่พอนี้ก็สวยแล้วนะครับ นี่ก็น่าจะอยู่ที่ไร่ละประมาณ หมื่นสามนะครับถ้าไม่ผิดหมื่นสามหมื่นสี่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์น้องให้นะครับคนขับ คุยกับน้องเลย ถ้าคุยถูกคอก็ จะถูกหน่อยนะครับอยู่ที่วาจานะ คุยกันราคาเป็นกันเองแล้ว ถ้า ดูแบบ ไม่ถูกก็คุยแบบไม่รู้เรื่องก็ จะแพงหน่อย อันนี้ก็คุยกันเองเลยนะครับ ถ้าเรื่องมากก็เอาคนอื่นนะครับ ถ้าคุยกันรู้เรื่องไม่เรื่องมากก็เอาถูกๆไป หมื่นสามหมื่นสองอ่ะก็ทำได้นะครับ ช่วยเหลือเต็มที่เลยครับ อ่ะก็น่าจะเสร็จแล้วอ่ะดูรถ ออกไปด้านหลังแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวสักครู่นึง แกก็จะปลูกยางอีกครั้งหนึ่งครับ ผมนึกว่าแกจะปลูกต้นปาล์มสักอีกนะครับปาล์มน้ำมัน ก็ปล่อยน้ำ ก็ที่เห็นเห็นก็คือสนามฟุตบอลอ่าอบตลิปะสังโงะนะครับ อืม อ่ะเสร็จแล้วนะแปลงนี้ก็ ประมาณสามแปลงครับแถวนี้ ก็อยู่ตรงนี้กันอีกยาวเลยนะประมาณ อีกสัปดาห์หนึ่งครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแล้วนะครับตอนนี้ หกร่องแล้ว น่าจะ ถุงขาวๆนะครับอ่าน่าจะใช่เลยนะครับผมว่านี่สุดตรงนั้นพอดีเลย นี่ก็น่าจะได้อีกประมาณ สองสามช่องได้อยู่ครับอ่ะ นี่ก็สองวันแล้วนะครับอ่ะกับวันนี้ นี่ก็น่าจะเสร็จนะอ่ะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้น่าจะเสร็จนะอ่ะถ้า บี้นิดนึง ถ้ายังไงถ้ายังไม่เสร็จวันนี้ก็พรุ่งนี้อีก สักอ่าครึ่งหนึ่งก็เสร็จนะครับแปลงนี้ อืม อ่านี่ก็กำลังเดินย่ำก่อนนะครับอ่า ทำเป็น เส้นก่อนนะครับตอนนี้ อันนี้ก็อยู่ที่ ฝีมือนะครับ แล้วแต่ใครครับใช้วิชา แบบไหนนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ อยู่ที่ช้าหรือเร็วเท่านั้นเองที่ผมเคยบอกไปนะครับ ไม่มีใครเก่งกว่าใครครับ เหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับ อันนี้ก็กำลังเริ่มปั้นแล้วนะตอนนี้ ใช่ อ๋อติดบุ้งกีเลย ดินมันแข็งเหมือนกันนะครับ ที่ราบลุ่มตรงนี้ ผมก็ถ่ายแบบ สั้นๆนะครับวันนี้ งานยกร่องก็ไม่มีอะไรมากครับ ออกแบบเหมือนเดิมๆเลยนะครับที่ตักเลยถ่ายให้แบบ สั้นๆ โอ้น้ำก็เริ่มมา อ๋อ สักครู่ครับน่าจะคุยโทรศัพท์อยู่หรือเปล่า ติดเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็รายละเอียดก็ใต้คลิปนะครับมีเบอร์โทรก็ ติดต่อสอบถามมาได้ถ้าสนใจจะยกร่องครับ พิกัดก็ปัตตานียะลานะครับได้หมด นาราก็ได้นะครับ บอกแล้วรายละเอียดก็คุยถูกคอก็ อาจจะถูกหน่อยนะครับไม่เรื่องมากไม่ยุ่งยาก ก็ ขุดก็ความกว้างก็หนึ่ง ช่วงรถเลยนะครับของเฟรมแมคโครเลย แหมดินสวยนะครับด้านล่าง คนเขาก็จะกั้นน้ำไว้นะครับบางคนก็ไม่กั้น ส่วนน้องเขาก็ไม่กั้นเลยนะครับตักแบบนี้ไปเลย คือ แต่ละฝีมือนะครับอ่ารสชาติของใครครับของมันเลยนะครับอ่า เขาถนัดแบบ มีน้ำ ถนัดแบบไม่มีน้ำ ตามเกม โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าสนใจก็รายละเอียด ใต้คลิปนะครับ ก็ฝากไปด้วยครับงานยกร่องนะครับ ราคาเริ่มที่ หมื่นสองพัน จนไปถึง หมื่นหกพัน โทรมาคุยก่อนก็ได้นะครับสอบถาม ว่าจะเอายังไงนะครับไปดูเนื้องานก่อน หน้างานเป็นยังไง ค่อยตกลงราคากันอีกทีนึง ถ้าไม่ยุ่งยากก็ ไม่เรื่องมากก็โอเคอาจจะได้ถูกๆหน่อย ฝั่งนี้อีกแปลงหนึ่งฝั่งนี้นะอีกแปลงหนึ่ง ก็ฝั่งนู้นอีกแปลงหนึ่ง แล้วก็ด้านหลังจากตรงนี้ไปฝั่งนู้นก็อีกแปลงหนึ่งโอเค ก็ฝากไปด้วยนะครับ